ท้ายตัวนี้เราสามารถพับได้
CBR650F ท้ายสั้นแม่เหล็ก ตรงรุ่น SEVENSPEED พร้อมไฟเลี้ยว KOSO ทำอะไรอยู่ครับช่าง
ตอนนี้กำลังจะถอดปลั๊กนะครับปลั๊กไฟเลี้ยวซ้ายขวาแล้วก็ไฟส่องทะเบียน เราก็เปิดมาจะเจอแบบนี้เราก็งัดเดยขึ้นเพื่อดึงออก จะดึงออกประมาณนี้ อันนี้ก็ถอดไปแล้ว ปลั๊กไฟเลี้ยวไฟหรี่
อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการประกอบท้ายใช่ไหมครับ
ครับผมตอนนี้เราก็กำลังใส่หัวไฟเลี้ยว ทีนี้เราก็จะมา ขันน็อตให้มันแน่น น็อตตัวเมียจะเป็นเบอร์ 7ส่วนหัวเหรียญจะเป็นเบอร์ 3มันจะเป็นประมาณนี้พอขันแน่นมันจะไม่ขยับ วันนี้ลูกค้าเล่นไฟเลี้ยวเป็นงานโคโซ จะเป็นตัวนี้ เราก็จะใส่มันจะมีรูเอาไว้ใส่รูปลั๊กไฟ แล้วก็ใส่เข้าไป เราก็จะมีบูทให้3ตัว ตัวยาวสุดจะอยู่หลังตัวสั้นเสมอกันจะอยู่ข้างหน้า เราก็ใส่3รูพอดีไป เราก็มาไล่ใส่ปลั๊ก สีขาวนี่จะเป็นไฟส่องทะเบียน แล้วก็เสียบเข้าที่เบ้ามัน สีส้มคือฝั่งซ้าย สีน้ำเงินคือฝั่งขวา ก็เสร็จแล้วไฟเลี้ยวตัวนี้จะเป็นประแจเบอร์ 13ท้ายตัวนี้เราสามารถพับได้ แล้วก็ ดีคืออย่างหนึ่งคือตัวนี้เขาจะมีรูล็อกน็อตให้เขาจะมีน็อตแถมมาให้2ชุด นี้ ทะเบียนก็จะเป็นขอบตรงรุ่นนี้ สี่รู แล้วก็ใส่ได้เลย เทคนิคการปิดดึงทะเบียนตอนล็อกข้างหลังเราก็จะจับทั้งท้ายทั้งทะเบียนแบบนี้ เราต้องจับอย่างนี้ เพื่อดึงพับเข้ามาปุ๊บมันจะอยู่ประมาณนี้เราก็จับอย่างนี้ ดึงออกมาปั๊บนี่ก็จะออกประมาณนี้ตรงนี้ก็จะไม่ฉีกขาด ยึดสี่ยังไงก็แน่น ครับเพื่อพับเก็บเข้าไปเลย เรียบร้อยครับแล้วก็เราจะมาเช็คไฟเลี้ยว ว่าเราต่อไปติดหรือเปล่า ตัวนี้ก็จะมีไฟส่องทะเบียนให้แบบนี้ แล้วก็ไฟเลี้ยวนี่ฝั่งซ้าย นี่ฝั่งขวา ตัวนี้จะมีฝาหมากให้แล้วก็เปิดเช็คได้เลย นี่จะประมาณนี้ พอทุกอย่างเสร็จหมดปุ๊บเราก็พับเก็บทะเบียนให้ลูกค้าก่อน แล้วเราก็ปิดเบาะส่งงาน นี่เรียบร้อยครับ
กูลงให้ก็ได้กูลงให้ก็ได้มึงจะได้ถ่าย เดี๋ยวกูถือให้กูถือให้กูถือให้กูอยากเล่นกูอยากเล่น
ขอเล่นบ้างขอเล่นบ้าง ก็ปุ่มแดง